โรงแรมที่มาพัก The Romantic นี่หากุญแจอยู่ เปิดเข้าไปแล้วนะครับ จะมืดๆหน่อย เสียบคีย์การ์ดเข้าไป อันนี้ก็เป็นห้องนะครับ โอ้นะครับ เตียงคู่ แล้วก็นี่ครับระเบียง อันนี้เป็นเตียงนะครับ
อันนี้หนูขอจะมาใส่ตู้ให้นะคะ
อันนั้นทีวี อันนี้เป็นโซฟา โซฟาจะอยู่ข้าง ทีวีนะครับ อันนั้นกาน้ำกระจก ตู้นะครับ อันนี้ รูมเมท ไม่ทันแล้วนะครับ จะดูของวางแล้วก็ทำให้รกเลย นี่นะครับก็สิ่งที่ต้องมาสำรวจกันเลยก็คือ ห้องน้ำเอาเสมือนว่าปิดก่อนนะครับมาร่วมลุ้นห้องน้ำนะครับตึงตึงตึงเปิดไปทางซ้ายอ้าวไม่ใช่ อันนี้ประตูออกนะครับนี่ห้องน้ำตืดเปิดเข้าไป เจอห้องน้ำแล้วเจอก๊อก จึบ มีแก้วน้ำ สองใบ แล้วก็โถส้วม อ๋อบืดนะครับเสียง โอเค แล้วก็ห้องอาบน้ำ ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนู นี่ครับเดี๋ยว ยังไม่อยากกดนะเดี๋ยวกลัวมันกระเด็น โอเคน้ำไหลอันนี้ก็สบู่แชมพู โอเค ออกจากห้องน้ำไปดูวิว นะครับที่หัวเตียงก็มีที่ให้วางของได้ ครับ วางไว้ กระเป๋าตังค์ และดูเหมือนจะมีเงิน ครับตรงข้ามเตียงนอนก็เป็นทีวีนะครับมีโทรศัพท์แล้วก็รีโมท ลองกด โทรทัศน์ซัมซุงครับกด power ไป นะรอเวลาเครื่องเปิดแป๊บหนึ่ง รอสักพักครับทีวีขึ้นเปิดมาแล้วนะแล้วก็ตู้เย็น อึ๊บ โอเค อ่ะครับ ไฟติดขึ้นมา ตรงนี้เป็นน้ำของทางที่พักนะครับ แก้วน้ำแก้วกาแฟ เปิดไปดูตรงระเบียง อึ๊บ นั่นคือวิว นะ นี่ระเบียงกว้างพอสมควรนะครับ อันนี้มาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เสียงจะงัวเงียงัวเงียหน่อย ตรงนั้นน่าจะเป็นสระว่ายน้ำ นะก็มืดๆนะยังไม่มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ อันนี้ภายในห้องนะฮะ ข้างนอกก็อากาศก็เย็นๆเขาใหญ่นะครับ นี่ห้องก็ <laughs> วางของก็เริ่มเละๆแล้วนะครับนี่ถ่ายเตียงนอนดีกว่า โอเค โอเคเดี๋ยวคงรีวิวสั้นๆนะครับเพราะว่าขับรถมาค่อนข้างเหนื่อยนะครับ